ปโน ปเกโจจะสารหุกโหติสันติเตรเกจิปานโพตา
จิตสา
วาทาวราวาอนวเสสาธิกาวาหิวา เพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมัน
เกตกาจจินัง
เกจิปยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสตุค
ตเมเชย
มาตายถานิ ปานาสัมภาวเนอปริมาณาโมทังอโนจติริยาจาสัพพานังอเวรังอสปาตังติทังจนังนิสิโต
วาสยาโน
ปายา
มโยกสุภโยก เลิกดิถีตกอธิบดีในทักษามหามนตรียามที่ 4 เวลาพระเศษ2เวลา 10 นาฬิกา 34 นาทีปฐมดิถีมีอายุครบ 74 ปี แห่งการอุบัติมาของท่านเจ้าคุณ พระปริยัติกิจวิธานเจ้าวาดวัดชัยภูมิวนาราม รองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ตั้งแต่การอุบัติมาของท่านเจ้าคุณสู่ร่มกาสาวพัส เป็นเวลา 52 พรรษาท่านเจ้าคุณเป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้ดำรงคงมั่นในสมณเพศ มีปรีชาแตกฉานแห่งพระปริยัติธรรมทำคุณประโยชน์แห่งเป็นอเนกประการ เพียบพร้อมด้วยศีลาจารวัตรทรงคุณสมบัติอันเจริญด้วยรัตตัญญู มหิตาธิคุณเป็นคลุภาวนิยสถานประกอบคุณอุปการในศาสนกิจอันงามวิจิตรในสังฆโสภณ เป็นที่เคารพศรัทธาเมตตาเอื้ออารีแห่งพุทธบริษัท
โต สุรักขันโตอหเนรสมิพระพุทธคุณังอหเนรสมิพระธรรมเมตตาอหเนรสมิพระสังฆานัง
ทักษิณ
สมิ พระพุทธคุณัง